สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ
แอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Bucksify นะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยผมเล่น 2 ID นะแต่ว่าเล่นคนละเครื่องนะครับเพราะว่า การ เวลาเราโดนบล็อกนะครับอันนี้เนี่ยก็เลยเล่นคนละเครื่องนะครับ ในส่วนของ ID นี้เนี่ยผมเล่นมา 6 เดือนนะครับตอนนี้เนี่ยเลเวล 42 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Offer Wall เนี่ยเวลาทำแบบสอบถามผ่านหรือว่าโหลดแอปต่างๆทำภารกิจนะครับจะได้ 16% นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมล็อกอินมาก็คือ181วันนะครับก็คิดเป็น 6 เดือนพอดีนะครับก็ประมาณนี้ ในส่วนวันนี้เนี่ยก็ทำแบบสอบถามผ่านนะปกติเนี่ยผมไม่ค่อยทำแบบสอบถามสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ ID นี้นะครับ แต่ว่าก็ทำผ่านมาก็โอเคอยู่ ทีนี้เนี่ยหลักๆผมก็จะเช็คอินประจำวันนะครับก็ตามนี้เลย ที่รับไปนะครับอันนี้เนี่ย181วันแล้วก็ในส่วนของเช็คอินชั่วโมงเนี่ยเราเช็คยังไงนะครับ คือมันดูได้จากตรงนี้นะคือ1ชั่วโมงเนี่ยเราสุ่มก็คือ10ถึง19นะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่เนี่ย เลเวล1มันจะสุ่มแค่10ถึง15นะครับมันก็ต้องใช้เวลาในส่วนของการเล่นนะ ก็มารับทุกชั่วโมงนะครับเนี่ย มันจะมีเช็คนะครับก็คือจะเป็น captcha เขาเรียกว่าอะไร หา captcha นะครับ มาเช็คว่าเราเป็นบอทหรือเปล่านะครับแล้วก็คลิกไปอันนี้เนี่ยเขาให้คลิกรูปที่มีบ้านนะ เมื่อกี้เนี่ยผมคลิกไป2อันนะเอ้ยไป3อันมันมี4อัน แต่ก็ผ่านนะครับ โอเคก็ตามนี้นะครับอีกอันหนึ่งในส่วนของการถอนมาดูก่อนนะครับสำหรับใครที่หาเงินเข้า wallet ตัวนี้เนี่ยก็เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งนะ คือ rate มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับช่วงนี้เนี่ย rate ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่รู้สึกว่าเพิ่มขึ้นมาแล้ว 26,950 นะครับ ผมตีไปกลมๆแล้วก็ 27,000 นะครับ เฉลี่ยก็คือถ้าเราได้คะแนน270คะแนนเท่ากับ1บาทนะครับก็ประมาณนี้ แต่ว่า ID นี้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมได้อยู่แล้วนะครับ700-800คะแนนนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยทำแบบสอบถามผ่านนะครับได้มาเฉพาะทำแบบสอบถามผ่านเนี่ยก็ได้มาแล้วนะครับ833นะ แล้วก็รับ Daily Reward นะครับ ได้มาอีก147นะครับอันนี้มันสุ่มนะครับ Daily Reward เนี่ยคือมันสุ่มนะคือมันแม็กก็คือสูงสุดก็คือ461นะ ก็ประมาณนี้แต่ว่ามันสุ่มนะครับก็ประมาณนั้นเลย โอเคเราเช็คได้ยังไงนะครับว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะมันจะมีให้ดูนะครับก็คือEarn Daily นะครับก็คือวันนี้เนี่ยผมได้มาแล้วนะครับ 1,500 คะแนนนะครับก็ตามนี้เลย ถ้าคิดเป็นเงินนะครับผมตีกลมๆ300ก็อันนี้วันนี้เนี่ยผมได้5บาทแล้ว5บาทกว่านะครับ5บาทเกือบ6บาทเลย ในส่วนของการถอนของ ID นี้นะครับ ผมถอนไป4ครั้งนะเล่นมา6เดือนนะครับถอนไป4ครั้ง ก็ประมาณนี้นะครับ ถอนล่าสุด 1 เดือนก่อนนะ แต่ก่อนเนี่ยมันจะขึ้นวันที่นะครับ เหมือนมันอัปเดตใหม่แล้ว มันจะขึ้นเป็น1 เดือนที่แล้ว 2 เดือนที่แล้วประมาณนี้นะแต่ก่อนเนี่ยมันจะขึ้นวันที่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมถอนครั้งละ 100นะถอนไปจำนวน 4 ครั้งนะ ยิ่งเราเลเวลสูงเนี่ยเรายังมีโอกาสที่จะได้รับมากขึ้นนะครับ ID หลักผมเลเวล 96 นะครับ เล่นมา ปีครึ่งนะเลเวล 96 นะครับ ถอนไป 32-33 ครั้งแล้ว ก็ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยถ้าผมขึ้นเลเวลจาก 42 กลายเป็น 43 นะครับ ก็จะรับ โบนัสที่ level up 630 นะครับ Daily Max ก็คือถ้าเราทำ quest ผ่าน มันจะได้แต่ละวันก็คือ ปกติ Max 461 ตัวนี้เนี่ยเป็นสุ่มเนี่ยมันก็จะเพิ่มอีก 13 แล้วก็เปอร์เซ็นต์เวลาเราทำแบบสอบถามผ่านนะครับ จาก 16% เพิ่มมาอีก 0.6% ก็กลายเป็น 16.6 นะครับ ก็ตามนี้เลย แล้วก็แบบสอบถามที่ผมทำนะครับ มี BitLab แล้วก็ TMLead นะครับ แต่ว่า TMLead เนี่ยมันจำกัดนะ คือถ้าเราทำทันเนี่ยก็ได้นะครับ แต่ว่าทำไม่ทันเนี่ย ถ้ามีคนทำก่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เข้าเช็คเรื่อยๆนะครับ BitLab ก็ลองเข้าดู ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราทำปิวนะครับทำไม่ผ่านเนี่ย วิ 5,000 วิ 5,970 ไปนะ เดี๋ยวลองทำดูเผื่อผ่าน คือส่วนใหญ่ถ้าไม่ผ่านเนี่ย อย่างน้อยก็ได้31 คะแนนนะครับ มันบวกกับ 16% ของผมก็จะได้ประมาณ 30 35 36 คะแนนนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าผ่านโอ้โห 5,000 คะแนนเนี่ยไม่น้อยนะ แต่ดูก่อนว่าจะปิวไหมเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกยาวๆเนี่ย ปิวง่ายนะครับ แล้วก็ ถ้าเราผ่านเนี่ยใช้เวลานานนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อน ว่าเราจะได้ไปต่อไหม เลือกปีเกิดไป อันนี้เนี่ยเราตั้งโปรไฟล์แล้วแต่ว่าเราจะตั้งประมาณนะครับ หลักๆผมแนะนำให้ตั้งประมาณ 25-34 นะครับ ประมาณนี้ ก็ลองเลือกวันเดือนปีดูนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะผ่านไหมเนี่ย โอเค ยังได้ไปต่อ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยผมอาจได้ตัดออกนะ เพราะว่าเหมือนมันจะเป็นข้อมูลลับของเขานะ แต่ว่าโปรไฟล์ตัวแรกเนี่ยผมจะ กดให้ดูอยู่นะครับ รายได้ครอบครัวผมเลือกประมาณ 7-8 ไม่ 7-8 หมื่นประมาณนี้ แต่ว่าน่าจะปิวละ ปิวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็ได้ 31 คะแนนนะครับ 31 คะแนนเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูว่า ถ้าได้เพิ่ม 16% เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ 31 คูณด้วย 1.16 นะครับ เราก็ได้ประมาณ 36 คะแนนนะครับ เนี่ยได้ 36 คะแนนเลย เพราะว่ามัน 35.96 นะครับ เราก็ไปเช็คดูว่ามันตรงไหม ก็ได้ 36 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้ ตัวนี้เนี่ยมันขึ้น 16.13 มันอาจจะไม่อยากตัดเศษนะ เดี๋ยวลองคำนวณใหม่ 31 คูณด้วย 16.13 1.1613 มันก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นมันเฉลี่ยให้มันเป็น 36 นะครับ โอเค ก็ยัง ได้คะแนนเรื่อยๆนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ย ถ้าใครเป็นสายรับทุกชั่วโมงเนี่ย ผมแนะนำนะ แล้วก็ทำแบบสอบถามเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับแอปนี้ อันนี้เนี่ยก็ เดี๋ยวลองคำนวณก่อน ถ้าผมรับคะแนนไปเรื่อย ใช้เวลาประมาณอีก 6 วันได้ถอนนะครับสำหรับแอปนี้ ขาดอีกอยู่ประมาณตีไป 3,000 คะแนนนะครับ ก็ใช้ 6 วันนะครับให้ประมาณ 5-6 วันคงได้ถอนนะ เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ